ผมเป็นคนมีความเชื่ออะไรแบบนี้อยู่เยอะอยู่นะแบบพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรเงี้ยก็ก็เชื่ออยู่นะแต่ผมเป็นคนที่รู้สึกว่าเจตนาผมสำคัญสุดก็คือเจตนาผมแค่อยากได้ดอกไม้
ว่า เออ
ใช่ก็เลยมองว่าเรื่องแต่งงานอะไรก็เลยไม่ได้ไปสนใจ
Even when the road gets tough, you're enough. I don't know how I deserve you. You know I'll always keep on coming back to you.
ดอกไม้
เออ
จริงๆคนคนอาจจะมองว่า ทำไมผีผามขนาดนั้นผีผามบ้างเขาใช้ว่าผีผามไหม
เออ
ไม่ผีผามมั้งพี่ว่า
เออ พุ่งเรียกว่าพุ่งพุ่ง
เออ ประมาณว่าแบบ เอ่อสุดลวดขนาดนั้น
สุดลวดเออ
เออโห
เขาคนน่าจะเข้าใจ
เออ
ทำไมสุดลวดขนาดนั้นจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ ความใฝ่ฝันผมทุกงานแต่งงานเลย
อืม
เวลาไปงานแต่งงานใครก็ตามนะผมจะแบบอยากได้ดอกไม้
นี่
แต่พอจะโยนปั๊บโอ้โหเขาบอกเพื่อนบอกเฮ้ยไม่ได้ผู้หญิงเท่านั้นผู้หญิงเท่านั้นอะไรเงี้ย
เออ เออ
แต่เนี่ยผมดีใจมากที่งานแต่งงานพี่อายเขาบอกว่าผู้ชายด้วย
อ่า
มันไม่ใช่ของล่อตาล่อใจที่เราไปลุ่งแย่งชิงกับเขาเหรอ
มันก็อีกส่วนหนึ่ง
เออ
แต่ว่าไอ้ของล่อตาล่อใจเนี่ยบางคนเข้าใจว่าผมอะอยากได้เพราะว่าโทรศัพท์อย่างเดียวไม่ใช่ผมอยากได้ดอกไม้ซึ่งตอนเนี้ย
อืม
ผมเอาดอกไม้นั้นน่ะ
อืม
แช่ไว้ในช่องฟิต
เพื่ออะไรคะเพื่ออะไร
ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นความเชื่อของผมว่าพวกของในช่องฟิตมันจะไม่เน่าเสีย
อ๋อ
โอ้ย
คือแค่ใจความคือเราไม่ได้อยากจะได้สิ่งของอยากจะได้แค่ช่อดอกไม้ในงานแต่ง
อยากได้ดอกไม้อยากได้ดอกไม้ครับจะเก็บไว้ เท่าที่ชีวิตนี้จะเก็บไว้ได้
เออ
เออ
ดอกไม้ของพี่อาย
แล้วคือเก็บไว้มันมีความทรงจำอะไรเราถึงอยากอยากจะได้มันนักหนา
พี่อายเนี่ยเป็นนักแสดงที่ เจอกันครั้งแรกในชีวิตและก็เจอกันมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการเที่ยว
อืม อืม อืม
การถ่ายละครหรืองานต่างๆ
อืม
พี่อายเนี่ยเป็นคนที่ อยู่รอบตัวมาโดยตลอดเลยคุยไลน์เล่นกันอะไรเงี้ยเล่นเล่นละครกับพี่อายก็สองเรื่องเลย
อืม อืม อ่า
ใช่
รู้สึกยังไงที่เราทำให้แฟนเราไม่ได้ภาคภูมิใจเลยแต่เขาอาย
เขาภาคภูมิใจ
เลอะเทอะฮะเลอะเทอะคนนั้น
เอ้ย เลยเหรอ
ใช่คนนั้นเลอะเทอะไปเรื่อย
เออ
ไหนอยากจะ
อ่ะแล้วเราได้ดอกไม้แล้วเขาว่าอะไรไหม
แกนก็ออกมาโพสต์อย่างนี้เราอยากจะบอกอะไรแกน
เรา
อะไรฮะ
ไหมคะ
ได้ดอกไม้แล้วเขาว่ายังไงบ้าง
ก็ ก็ไม่ว่ายังไงนะผมก็ว่าผมก็ว่าเรื่องดอกไม้เนี่ยสำหรับสำหรับแกน่าจะเป็นเรื่อง เรื่องปกติผมว่าเดี๋ยวรอรอถามถามความรู้สึกด้วยกันเลย
อา
เพื่อเพื่อในอนาคตมีงานคู่กัน ผมเล็งไว้แล้ว
อา
ถ้างานคู่กับเขาผมรู้แล้วว่าจะไปงานอะไรทำไม
อา งานอะไรคะ
งานอะไรคะ
Ten Fight Ten
โอ้ย
โอ้โฮเหรอ
ใช่
จะไปขอแต่งงานกันที่งานนั้นหรือเปล่า
จะเอาเขาไปด้วย
จะต่อยกันนี่แหละฮะ
เอ้ย
<chuckles>
คุยกันไม่รู้เรื่องสักที
ไม่แล้วที่เขาโพสต์บอกว่าเราอ่ะโอ้โหอายแทน
เออ อืม
ไม่ได้อายหรอกผมชอบ
เหรอ
เออ
โอ้ยมันมาขอคงขอคลิปอยู่ตลอด
เออ
เออ
มาขอคลิปโน่นนี่นั่นก็ลำบากผมไปขอคนอื่น
เขา เขาชอบของคอนเทนต์ฮาๆจากเราเนี่ยเหรอ
เออ
ใช่สายคอนเทนต์เขา
เออ
โอ้ยแต่ละคอนแต่ละจะทำคอนเทนต์แต่ละทีวุ่นวาย
เออ ๆ
ไหนจะอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีก็เรียกชวนไปถามว่าเห็นคอนเทนต์ที่ผมเต้นโน่นนี่นั่นโดนบังคับนะ
เออ
เออ
อา ไม่ได้เต็มใจ
โดนบังคับนะแต่ว่า
เออ
เออ
เวลาเวลาเต้นเราก็เวลาทำอะไรเราก็ต้องเต็มที่หนึ่ง
เต็มที่
คือส่วนมากก็คือเขาบังคับตลอด
นิดหนึ่ง บังคับบังคับครับ
ไม่
อืม
บังคับ
ได้เต็มใจสักนิดเลยเหรอ
ใช่ ต้องต้องเกรงใจรูปหล่อเราด้วย
อา
ใช่ ความหล่อความเหลา
แต่เราไม่ได้กลัวใช่ไหมไม่ได้กลัวแฟนเนาะ
อะไรฮะ ไม่กลัวกลัวทำไม
เออ
เออ
อุ๊ย พูดแล้วมองกล้องแบบ เอาเลย ยังไงนะ
กลัวมันอะกลัวหมาดีกว่า
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้เรียกมันเลยเหรอคะ
เอออย่างงี้เลย
ไม่เวลาเวลาเราอยู่ด้วยกันน่ะ เราจะเรียกแทนกันว่ามัน
อ่า
มันทำอะไร มันกินข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ใช่ก็เลยก็เลยกลัวมันกลัวหมาดีกว่า
เวลาอยู่ด้วยกันมันไม่มีโมเมนต์แบบมุ้งมิ้งเลยเหรอ เวลาเราคุยกัน เราคุยกันแบบเพื่อน ๆ แบบห้าว ๆ อย่างงี้เลย
เออมันก็มีบ้างบางครั้งอะไร ส่วนใหญ่จะเป็นเขา แต่เรารู้สึกว่าเราเริ่มแบบโตแล้วนะ
เออ
อะไรเงี้ย
อืม
ก็อาจจะมีมีน้อยลงประมาณว่าเออ
โอ้ ย
เออ
แบบ คือเพื่อนเห็นเราก็แบบรู้สึกจะเราก็เราก็เราก็เขินๆน่ะ
เออ
เออ
ผมว่าระยะเวลาแต่ละช่วงเวลามันมันเป็นมันเป็นความรู้สึกที่แตกต่างกันไป
อืม
เอ่อปีแรกอีกแบบหนึ่งปีสองอีกแบบหนึ่งปีสามอีกแบบหนึ่งปีสี่ไม่เหมือนกัน
อา เออ
แตกต่างกันลิบลับเลย
แล้วปีที่ ห้า เป็นยังไงของเรา?
ปีที่ห้าเนี่ย จะเป็นเอ่อจะเป็นเรื่องความความแบบเอ่อก็เหมือนทั่วไปเป็นเรื่องงาน เป็นเรื่องงานให้ความสำคัญกันในเรื่องงานมาก
อืม
ๆ มันมันมันพูดไม่ได้ว่าเป็นเพราะปีที่ห้าเรื่องความรัก มันต้องรวมเรื่องเอ่อโควิด
อืม
หรือสิ่งต่างๆด้วยที่ทำให้แบบ คนต้องอยู่ห่างๆกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
อา
แต่ไม่ใช่ว่าห่างกันอย่างนั้นนะ เดี๋ยวไปเขียนข่าวว่าเด่นคุณรับห่างแกนอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อา เออ
ไม่ได้ห่างกันคือแบบ อาจจะเจอกันน้อยลงโทรศัพท์มาก
เข้าใจกันมากขึ้นว่าต่างคนต่างทำงาน
ใช่แล้วก็เอาใจใส่กันมากขึ้น
เออ
อืม
ในเรื่องของการใช้ชีวิตอะไรเงี้ย
เออ
ใช่ครับปีที่ห้า
เออ
แต่คู่เราไม่เคยหวานออกสื่อบ้างหวานออกสื่อบ้างเหอะอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
มีแต่หยุมหัวกันบ้าง
หวานออกสื่ออ่ะเดี๋ยวเอาเก็บไปเป็นการบ้านแล้วกัน
เออ
เออ
ครับ
อา แต่ว่าเพิ่งล่าสุดเพิ่งผ่านวันเกิดแกนมานี่เนาะ
โอ้ยเขาเสียใจมากเหมือนกัน
ทำไม
ทำไมอะ?
ที่ที่เราอาจจะน้อยหน่อยอะไรเงี้ยในในช่วงวันเกิด
อือ ๆ
เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาวันนั้นผมก็ถ่ายละครอะไรเงี้ยด้วยแล้วก็ทำงานต่างคนต่างทำงาน
อืม
แกนก็บอกมาอีกว่าไม่เป็นไร
อืม
ไม่เป็นไรเข้าใจ เพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นช่วงแบบอ่า
กลับมาถ่ายละครได้เนาะ
กลับมาถ่ายละครได้ แล้วก็อะไรอะไรก็ยังแบบยังเซตตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงโควิด ทุกคนได้รับผลกระทบเหมือนกันหมด
อืม
น่าจะเข้าใจว่าทำไมเราถึงแบบว่า ไม่ได้มีแบบเซอร์ไพรส์ซึ่งซึ่งถามว่า
อืม
moment เมื่อก่อนดีเด็ดไหมก็ไม่เด็ดก็เค้ก
เออ
ยี่สิบห้าบาท
เออ
ใช่
<chuckles> เรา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 เน้นอะไรสำหรับวันสำคัญอย่างเงี้ยเน้นให้ความรู้สึกหรือว่ายังไงเพราะว่าการกระทำเราก็แบบอาจจะไม่มีเวลาให้อะไรเงี้ย
เอ่อ เน้นความรู้สึกแต่มันก็ไม่ควรหรอกครับ มันไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวอย่างที่ดี มันต้องเอาใจเขาด้วย ผมคิดว่าถ้าสมมติว่ามีวันหนึ่งมีโอกาสก็คงอยากจะ
ชดเชยให้
ชดเชยให้
ชดเชยให้ใช่
เขาไม่งอนใช่ไหม
อะไรฮะ
เขาไม่งอนใช่ไหม
เขาไม่งอนใช่ไหม
ไม่งอนครับไม่งอนโตแล้วคำว่าพร้อมพร้อมแบบไหน ถ้าสมมติว่าพร้อม พร้อมแบบสำหรับเรานะเราก็รู้สึกว่า
อืม
ยังไม่พร้อม
อืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากในการได้ออกไปถ่ายละคร ในการได้ออกไปทำงาน ในการได้ออกไปทำสิ่งต่างๆ ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ยังรู้สึกว่าเรายังเรายังไม่พร้อมที่จะเป็นครอบครัวเลยอะไรเงี้ยด้วยช่วงอายุด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
ใช้เวลาทำงานไปก่อนเนาะ
ใช่ทำงานครับต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างเรียนรู้ต่างๆอะไรเงี้ยเพราะว่าชีวิตชีวิตคู่สำหรับผมมองว่า มันไม่ใช่เรื่องที่ปุบปับได้ เออ มันต้องแม่นยำ
เออ